มาชิมดูนะฮะ อืม ร้อยแม่เท้าเอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง LEK TOSHI กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ตื่นเช้ามาพอดีว่าวันนี้มีรถ พัสดุมาส่งของนะฮะแต่เช้าเลยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร อ่า เนี่ยครับ เนี่ยฮะเดี๋ยว เราดูกัน พัสดุบอกว่ามาจาก จังหวัดนครศรีธรรมราชไม่แน่ใจว่าจะใช่ของที่ผมสั่งมาหรือเปล่านะเดี๋ยวลองแกะดูกันว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราแกะดูกันเลยนะฮะ แป๊บนึงนะครับ อ่า นี่ครับเพื่อนๆครับทุกคน นี่คือของที่ผมสั่งไว้นะฮะส่งมาถึงแล้วก็เรียกเรียกว่า ปลาดุกร้า หลายๆคนอาจจะรู้จักหรือบางบางคนอาจจะไม่รู้จัก คือภาษาใต้เรียกว่าปลาดุกร้าแต่ภาษากลางอ่ะผมไม่แน่ใจว่า หรือภาษาอีสานภาษาเหนือเขาจะเรียกเหมือนผมหรือเปล่านะผมไม่นี่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ยังไงก็ถ้าเพื่อนเพื่อนรู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าภาษาเหนือภาษากลางเขาเรียกว่าปลาดุกร้าหรือเปล่า บอกเลยว่าทอดอร่อยมาก แต่ก็มีอีกอย่างหนึ่ง นี่ ทุกคนเห็นไหมคืออะไร หนังวัวครับหนังวัว ภาษาใต้เรียกว่าหนังวัวหมัก แต่ว่าภาษากลางหรือภาษาอีสานอาจจะเรียกอย่างหนึ่ง นะฮะถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาด้วยว่าคือเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ภาษาอ่าภาษาใต้ถ้าพูดแบบภาษาใต้เขาเรียกว่า หน้าหัวมัก ก็คือ มันจะเอามาทำอ่าเขาเรียกว่าต้มกะทิ อร่อยมากเดี๋ยวเราจะไปทำ เมนูนี้กันแล้วเราไปดูว่าจะมีอ่า เครื่องมีสูตรผสมส่วนผสมอะไรบ้างใส่อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันโอเคครับ เดี๋ยวตามไปดูเลย
A few moments later.
ครับทุกๆท่านครับหลังจากที่เราได้วัตถุดิบมาที่เพื่อนเราส่งมาให้ อันนี้จะเป็นปลาดุกร้าแต่ว่าเราแกะออกมามันจะมีอาการแบบชื้นนิดนึง ก็เลยเอามาตากแดดสักหน่อยหนึ่งเผื่อว่าเวลาทอดมันอาจจะไม่มีการกระเด็นกระดอนอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองลองดูตากสักหน่อยหนึ่งแล้วถ้าเกิด ตากเอ้ยไม่ใช่ทอดเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูอีกทีนึงว่ามันจะน่ากินขนาดไหน ตอนนี้เราก็ หลังจากที่ออกมานะครับก็ตอนนี้เราได้ทำที่ทำทอดแล้ว ดูว่ามันจะได้กี่นาที ต้องเราต้องใช้ไฟแรงนะครับ ไฟอ่อนๆเพราะถ้าไฟแรงมันจะทำให้เรา เนื้อมันจะไหม้ ถ้าเราไฟแรงนี่ก็ โอเคครับทุกคนครับ หลังจากที่ว่าเราได้รับวัตถุดิบเมื่อตอนเช้านะครับเดี๋ยว ตอนนี้เราจะเอาวัตถุดิบที่เราได้รับมาก็คือเป็น หนางวัว หมักนะครับเดี๋ยวเราจะเอามา ทำ อาหารดูเขาเรียกว่าต้มกะทิหนางวัวเป็นภาษาใต้นะฮะ มีเดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้างนะฮะ หลักๆก็คือเป็นในตัวนี้อ่านี่ฮะหนางวัวหมักนะครับ โอเคอย่างที่สอง ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุง มีตะไคร้ ใบมะกรูดพริกแล้วก็ หอมหอมแดง อ่าแล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นส้มส้มส้มแขกใช้แทนมะนาวได้นะฮะพอเราไม่มีมะนาวมะนาวเรามันหายากแทงหน่อยแล้วก็ใช้ส้มแขกเอาแล้วก็อีกอย่างก็จะเป็นขมิ้นขมิ้นเนี่ยจะตัวทำให้สีมันจะออกสีเหลืองๆส้มๆหน่อยมันดูรสชาติน่ากิน ทางปักษ์ใต้ก็จะชอบ แล้วก็ จะมีกะทิครับ นี่ฮะกะทิ อ่ากะทิ เสร็จแล้วก็จะเป็น เครื่องปรุงอย่างอื่นพวกน้ำปรุงน้ำปลา อะไรก็ตามปรุงรสปรุงรสดีแล้วแต่ ความพึงพอใจใครจะใส่อะไรนะฮะแต่รสชาติที่ผมชอบคือรสชาติที่แบบ หวานมันเปรี้ยว ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำขั้นตอนการทำมีอะไรบ้างทำยังไงอ่ะไปดูกันตอนนี้เราก็มาเริ่มขั้นตอนการทำนะครับ อ่าแล้วก็เราก็ เอาหม้อมาวางเลย เสร็จแล้วก็ เอากะทิที่เราเตรียมไว้นะฮะใส่ไป โอเค เดี๋ยวกะทิเราค่อยเพิ่มอีกทีทีหลังอันนี้มันจะจะน้อยไปหน่อยนะฮะ อ่า ขั้นตอนต่อไปหลังจากใส่กะทิเสร็จแล้ว เราก็จะใส่ ตะไคร้ที่เราเตรียมไว้ ตะไคร้นี่ภาษาใต้เรียกว่าไคร ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ แล้วก็ตามด้วยขมิ้น ขมิ้นเรานะครับไม่ใช่ขมิ้นชันขมิ้นชัน <laughs> เสร็จแล้วก็จะเป็น หอมแดง บอกไว้ก่อนนะครับว่าแต่ละสูตรนี้ไม่เหมือนกันนะครับสูตรใครสูตรมันกันนะฮะ บางคนก็จะใส่ไม่เหมือนกันใส่รุ่นก่อนใส่นี่ก่อนใส่หลังที่หลังที่ก่อนอะไรไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเค อันนี้ใส่ที่หลังแล้วกัน แล้วก็
One weekend of pampering later.
โอเคครับเพื่อนๆครับอ่าตอนนี้กะทิ ของเราก็กำลังเริ่มเริ่มเริ่มเดือดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราอ่า จะเอาไอ้ หนังวัวของเรานะครับใส่แล้วนะฮะ เดี๋ยวค่อยๆใส่แล้วกันปาด อ่าแล้วก็คนให้เข้าหน่อย โอ้เพื่อนๆครับ กลิ่นกลิ่นเริ่มมาแล้วอ่ะหอมอ่ะ กลิ่นน้ำกะทิกับพวกเครื่องปรุงตอนแรกๆนะครับที่ผมใส่ไปมีพวกตะไคร้พวกอะไรพวกนี้ หอมอ่ะ แล้วถ้าเสร็จแล้วเนี่ยรสชาติจะหอมอร่อยได้ขนาดไหน ต้องมาดูกัน โอเคครับทุกคนครับอ่าเดี๋ยว ตอนนี้ผมจะใส่เครื่องปรุงอีกสักนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ตัว รสดีหน่อยนะฮะ เพื่อความอร่อย เพราะอย่างที่ผมบอกครับว่าแล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลนะครับใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ บางคนอาจจะไม่กินเผ็ดไม่กินหวานไม่ใส่น้ำตาลอะไรพวกนี้ อ่า โอเคนะครับ อ่าคนให้เข้ากันสักหน่อยหนึ่ง ตอนนี้กลิ่นเริ่มมาแล้วครับ อ่า แล้วก็เพิ่มรสชาติด้วยผงชูรสอีกสักนิดนึง หรือภาษาใต้เขาเรียกว่าแป้งว่าน <laughs> บางคนอาจจะงงแป้งหวานคืออะไรก็คือผงชูรสนี่นะฮะ บางคนอาจจะงงว่าทำไมถึงแป้งหวานก็เพราะว่ามันจะเป็นแบบสีขาวๆแต่พอเรากินเข้าไปตอนตอนเล็กๆอะตอนเด็กๆผมเคยกินนะฮะ เอามากินเล่นมันรสชาติหวานมากแต่ผู้เฒ่าผู้แก่หรือพ่อแม่จะบอกว่าอย่ากินมากนะลูกอย่ากินเล่นนะเดี๋ยวผมจะร่วง จริงๆไม่หรอก กลัวกินหมดกลัวเปลือง <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนนะฮะ รสชาติเป็นไงบ้างอ้อแต่ ทุกคนครับ เราลืมใส่ ส้มแขกเดี๋ยวใส่ส้มแขกก่อน อ่า แทนมะนาวนะฮะ อืม มาแล้วครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวสักครู่ ต้องเบาแก๊สหน่อยร้อนมาก ร้อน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  โอเคครับตอนนี้อ่า ผมรู้สึกว่า หนังวัวน่าจะ ใช้ได้แล้วล่ะน่าจะมีอาการนิ่มเข้าเข้าที่เข้าทางแล้ว ก็เดือดเข้าเต็มที่แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ อ่า ใบมะกรูดกับพริกพริกแล้วกัน บ้านตรงใต้เรียกว่าดีปรี อ่ะใส่พร้อมกันเลยฮะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นไงบ้าง คนนิดนึง อืมกลิ่นหอมชวนชื่นมาก เดี๋ยวผมลองชิมดูนะฮะ โอ้ร้อนมากเลย โอ้ฟ้าก็ลั่นจริงๆโอเค สุดยอดครับ สุดยอดมากเลย แล้วก็ ลืมบอกไปว่าถ้าใครที่อยากได้ วัตถุดิบตัวนี้นะครับพวก หนังวัวหรือว่าที่ผสมเมื่อเช้าที่ผมถ่ายรูปไว้จะมีปลาดุกร้าอีกอย่างหนึ่งถ้าใครอยากได้วัตถุดิบก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์ติดต่อไว้ที่ที่คอมเมนต์แล้วกันนะฮะให้ทุกคนไปดูที่คอมเมนต์ว่าติดต่อใครบ้างติดต่อใครยังไงนะฮะโอเคครับ มาชิมดูนะฮะ อืม ร้อยแม่ทาวเวอร์ โอเคครับทุกคนอตอนนี้เราก็ได้ทำต้มกะทิหนังวัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในหม้อตรงนี้เราได้ทำการชิมเรียบร้อยโอเครสชาติ ผ่านครับ สำหรับใครที่ ต้องการวัตถุดิบตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์หรือว่าทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะฮะคลิปของเรานะครับจะไม่ทำแค่อย่างเดียวเราจะทำไปทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นกินเที่ยวอะไรไปเรื่อยเรื่อยเปื่อยนะครับทุกอย่างครับไม่ทำอะไรอย่างอย่างหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากช่อง Lek Toshi ด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ